วันนี้ขอพาท่านมา ชมฟาร์มไก่ดำเพชรวลัยพร ขอเสนอแนะท่าน ไก่พันธุ์ ภูพานสองนะครับ ซึ่งเป็นไก่ ตัวใหญ่พันเนื้อไข่ดก เลี้ยงง่ายไข่ดก ตอนนี้ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับซึ่งฟาร์มของเราได้ เพาะเลี้ยงไว้ เป็นจำนวนมากนะครับ ขอเชิญท่านชมเรื่อยๆไปนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับนี่ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเราภูพานสองครับ เป็นไก่ลักษณะขนสีขาวแต่ เนื้อดำหนังดำกระดูกดำนะครับเครื่องในดำ สังเกตดูตัวจะใหญ่นะครับนี่เป็นระดับพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์นะครับ เป็น รุ่นลูกนะครับ ซึ่ง เราได้เพาะขยายพันธุ์ไว้เพื่อจำหน่ายให้กับท่านผู้สนใจนะครับ รุ่นนี้ก็ประมาณ ตัวละห้าร้อยครับ ก็เอาไปเลี้ยงอีกประมาณ สองสามอาทิตย์ก็จะออกไข่นี่เป็นไก่สาวนะครับไก่หนุ่มไก่สาว นี่ก็อีกชุดนึงนะครับ เป็นไก่สายพันธุ์ ภูพานสองครับ ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่เรา เพาะเลี้ยงไว้ชุดนี้เล็กกว่าหน่อยก็ขาย ตัวละประมาณสามร้อย นะครับ เป็นไก่ที่ได้ ทำ วัคซีนป้องกันโรคเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ เป็นอีกชุดนึงนะครับสายพันธุ์ภูพานสอง ซึ่งเรา ทำการเพาะเอาไว้ เพื่อ แบ่งปันให้กับผู้สนใจนำไปเลี้ยงนะครับ เพื่อต่อยอดโครงการพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัว สนใจก็ติดต่อได้นะครับที่ฟาร์มเพชรวลัยพร นอกจากเรามี ไก่สายพันธุ์ภูพานสอง แล้วเราก็มีภูพานหนึ่งนะครับแต่ในคลิปนี้เรา จะนำเสนอเฉพาะภูพาน สองก่อน นะครับ ก็ นี่ก็ เป็นไก่รุ่นเล็กนะครับอายุประมาณสองเดือน นะครับก็ เลี้ยงเอาไว้รวมๆกัน นี่ก็ สำหรับกรงนี้ก็เป็นกรงไก่แรกเกิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือตู้ฟักไข่นะครับ ตู้ฟักไข่ เราก็ได้รับการตรวจจาก ปศุสัตว์อำเภอนะครับ ให้เป็น ฟาร์มปลอดโรคนะครับ คือปลอดจากโรคไข้หวัดนกโรค อาหิวาโรคฝีดาษนะครับ นี่เราก็ช่วงเล็กที่เราเลี้ยงผสมกันนะครับระหว่างภูพานหนึ่งภูพานสอง พอโตเราก็จะคัดแยก ที่ท่านเห็นขนฟูฟูหัวจุกนี่นะครับ ไก่ดำญี่ปุ่นนะครับไก่ดำญี่ปุ่น แต่ เป็นขนขาวนะครับ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงไว้สวยงาม สนใจก็มาดูได้ที่ฟาร์มนะครับ ไก่ดำอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับไก่ดำญี่ปุ่นพันธุ์สีทองนะครับ ก็ลักษณะตัว ขนออกจะเป็นสีทองทอง นะครับแต่เนื้อดำกระดูกดำหนังดำ นี่ตัวนี้ก็ ขายอยู่ประมาณชุดละสามพันนะครับ คู่ละสามพัน ไก่ดำญี่ปุ่น นะครับ ก็เลี้ยงง่ายไข่ดก ลักษณะเดียวกันนะครับ สนใจก็ติดต่อมาดูได้ที่ฟาร์มเพชรวลัยพร อยู่อำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครใกล้ๆนี้นะครับ ท่านไม่ต้องไปไกลๆถึงภูพานสกลหรอกที่บ้านเราเนี่ยสมุทรสาครก็มีจำหน่าย แล้วก็ ให้ผู้ที่สนใจมาดูนะครับ ส่วนไก่ดำภูพานหนึ่งนั้นเรา คลิปนี้เรายังไม่ขอ ถ่ายเดี๋ยวจะ ลง YouTube ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมา ดูนะครับคุณสมบัติของ ไก่ดำภูพานสองนะครับ ลักษณะของขนจะสีขาว แต่เนื้อดำหนังดำกระดูกดำนะครับเอาลองเปิดดู ลองเปิดดูเนี้ยเนี่ยสังเกตดูนะฮะจะดำดำสนิท แตกต่างกัน กับไก่ดำภูพานที่ว่า ไก่ดำภูพานสองเนี้ยเป็นไก่ ลักษณะเป็นไก่เนื้อนะครับ ตัวใหญ่ไข่ดก นะครับที่เราเห็นอยู่นี่คือไก่สาว ไก่สาวที่ ยังไม่เริ่มยังไม่ไข่นะครับ ก็ขอ ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่สนใจ อยากจะได้ไปเลี้ยงนะครับถือว่าเป็นไก่ เศรษฐกิจพันธุ์ใหม่นะครับเนี่ยดูนะครับ ขนขาวก็จริงนะครับแต่ข้างในดำหมด